การงานเหน็ดเหนื่อย มีเรื่องวุ่นวาย เพศตรงข้ามสร้างปัญหา ไม่สมหวังดั่งใจหมาย
แฟนๆ Facebook ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโชคดีครับ
ผมไปต่อคนเกิดปีลิงมาแล้วครับคนเกิดปีลิง เจี้ยใช้เจอเสียกัวครับเจี้ยใช้คือ เมียหรือเงินประจำที่เรารายได้ประจำเขาเรียกว่าของตาย มาเจอเจี้ยกัวขนาดมีของตายแล้วยังต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ใช้จ่ายโอ้ย มันถูกกดดันมากนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีลิงมักจะมีปัญหาภายในครอบครัว เขียมจนรู้สึกขยับตัวไม่ได้ไม่เขียมก็ไม่ได้เพราะการเงินมีปัญหา ให้อดทนของที่เคยทำร้านค้าอย่าเพิ่งคิดก้าวกระโดด ให้ทำของเก่าวางแผนงานโบราณจะโดดเด่นดีมากสำหรับ แฟนๆที่เป็นเซียนพระของเก่านะคุณมีโอกาสได้ของเก่าราคาถูกไว้เนี่ยครับ ให้ฉวยโอกาสนี้ มีโอกาสร่ำรวยมากจากค้าขายของเก่าเพราะคนอื่นตาไม่ถึงแต่คุณกลับตาถึงนั่นคือลิงครับ เรามาดูคนเกิดปีไก่ต่อครับ ปีไก่เป็นอะไรเจี้ยใช้เจอเจี้ยกัวครับเพียงใช้เจอชิกสัว เพียงใช้คือ ความสวยความงามความโดดเด่นเกินธรรมชาติ นะนั่นคือเพียงใช้ เหมือนผมเนี่ยมีเมียอยู่แล้วแต่ไปเจออีกคนนึงโอ้โหหัวใจละลาย หัวใจละลายทั้งที่ตัวเอง เอาไม่ได้ เพราะมันเป็นของคนอื่นแต่สวยมากชิกสัว คนอื่นดูแลนักเลงดูแลอยู่คุณกล้าไปแหย่มไหมล่ะนี่เข้ามาฉะนั้น เราต้องวางแผนใหม่พลิกผันให้ได้ดีการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตดีขึ้น อย่าบุกและไปตามที่เรากำหนดให้ วางไว้ ทำให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นได้ทั้งดาวไม่ดีแต่ชีวิตเรากลับดีขึ้นค้าขายมีกำไรมีโอกาสได้ลูกดีๆแปลว่า คนเกิดปีไก่ ถ้าออกลูกเดือนนี้จะได้อภิชาติบุตร อันนี้ขอยินดีด้วยครับเรามาต่อครับคนเกิดปีหมา เจี๊ยกัวเจอเจี๊ยอีกสองดาวดี เจี๊ยกัวคืออำนาจหน้าที่ข้าราชการเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือพ่อเข้ามาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หน้าที่การงานก็โดดเด่นขึ้นเจี๊ยอิงคือแม่ก็ support ออกจากบ้านแม่ก็ทำปิ่นโตส่งไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็รักใคร่ครูอาจารย์ผู้ปกครองก็สมยอมรวมแล้วคำพยากรณ์ทุกอย่างไปได้สวย ชื่อเสียงโดดเด่นการงานราบรื่นงานด้านบริหารจัดการเริ่มเข้าที่เข้าทาง มีตำแหน่งใหม่ๆมาเยี่ยมเยียนถึงประตูบ้านนั่นคนเกิดปีหมาสุดท้ายคนเกิดปีหมูครับมาแล้ว เจียกัวเจอเพียงใช้แล้วเป็นเดือนที่ชงกันครับ หมูกับงูชงกันแต่ผมบอกตั้งแต่ต้น คนเกิดปีหมูต้องระวังครับเจียกัวคือเจออำนาจหน้าที่สะสมใบสั่งมาตั้งนานไม่ได้จ่ายเดือนนี้รับหมายศาลแล้วครับนั่นคือเจียกัว เพียงใช้คือใช้เงินเกินกำลังตัวเอง ปั๊บรูดปั๊บรูดตอนนี้แหละครับจดหมายทวงหนี้มาถึงหน้าประตูบ้านสองอย่างมาเจอกันคำพยากรณ์ การงานเหน็ดเหนื่อย มีเรื่องวุ่นวาย เพศตรงข้ามสร้างปัญหา ไม่สมหวังดั่งใจหมาย เกิดความรักสามเศร้าแค่สองเศร้าก็ปวดหัวตายห่าแล้วนี่ก็มาสามเศร้าโอ้ย คนที่มาร่วมหุ้น ก็จะเปลี่ยนแปลง คนที่เคยเคารพบูชาเอาใจใส่ดูแลกำลังเปลี่ยนใจเขาเรียกว่าเพื่อนฝูงเปลี่ยนเพราะตัวคุณเองไม่อยู่กับร่องกับรอย
อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ